เครื่องยนต์ใหม่แชสซีใหม่ น้ำหนักเบา พบกับกระบะเมกาแคปคันนี้นะคะ เป็นกระบะแคปเตี้ยเนาะ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาท มาพร้อมเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเดิมๆที่มาจากโรงงาน แล้วก็แตกต่างกับตัว Active อย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบนี้มาให้จากโรงงานเนาะ หรือเรียกว่ากระจังหน้ารังผึ้งระบายความร้อนได้ดี มาพร้อมกับคำว่า Mitsubishi แบบนี้มาให้จากโรงงาน ในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะ และคิ้วกันชนหน้าตัว C เป็นแบบโครเมียมนะจ๊ะ กันชนหน้ารุ่น Pro จะเป็นกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ ถ้าเป็นรุ่น Active เขาจะเป็นกันชนหน้าสีดำด้าน ในส่วนคันนี้จะเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นะ มาให้จากโรงงานเลย เป็นของยาง Bridgestone ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนแม็กนะ ซื้อกับรถกับจอยจะแถมแม็กขอบ สิบแปด ให้ด้วย กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียม และพร้อมไฟเลี้ยวให้ด้วย มือจับประตูก็เป็นแบบโครเมียมเหมือนกัน คันนี้จะได้ติดตั้งเป็นคันกระแทกประตูของ Mitsubishi แบบนี้มาให้ด้วย ในส่วนของภายในคันนี้เป็นเบาะผ้ามาให้จากโรงงานแล้ว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว พร้อมเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้เลย แอร์เป็นอัตโนมือนะจ๊ะ มาพร้อมเกียร์แบบเกียร์ manual เนาะ หรือว่าเกียร์ธรรมดาเป็น หก สปีด แจ้งก่อนนะคะว่าคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะจ๊ะ เมกาแคปของเราก็ต้องเปิดแคปได้สิ นี่ไง กว้างขวางมากๆเลย เปิดง่าย คนนั่งก็ขึ้นได้ง่าย อันนี้นะคะเป็นแถวหลังเนาะ ซื้อรถกับจอยนะคะ ไม่ได้แบบนี้นะ ก็คือจะแถมเบาะแคปให้ลูกค้าด้วย และในส่วนของด้านท้ายนะ สปอยเลอร์หลังแบบนี้สีดำด้านมาให้จากโรงงานแล้ว พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม และมือเปิดของเขาเป็นมือเปิดแบบโครเมียมนะจ๊ะ กล้องมองหลังก็มีมาให้จากโรงงาน และกันชนท้ายของเขานะคะ เป็นกันชนท้ายแบบนี้มาให้ด้วย รุ่น Active แต่ไม่มีนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ทราบนะคะว่ากระบะแคปเตี้ยเขามีสเปคอะไรบ้างนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ บันทึกคลิปนี้ไว้เลยค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์แน่นอน แจ้งก่อนนะคะว่าคันนี้ราคาปกติ ราคาปกตินะคะ อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ซื้อรถกับจอยตอนนี้นะคะ ลดไปเลยค่ะ เหลือราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแต่งล้อแม็กขอบ สิบแปด แบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะคะ มีลายให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ต้องการรถเพื่อที่จะไปขนของเป็นสายลุยก็ทักเข้ามาหาจอยได้เลยนะคะ หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก สี่ หนึ่ง ห้า นะคะ บนนี้ add ไลน์ได้นะจ๊ะ หรือเพจ Facebook SaleJoyMitsubishi สุธรมอเตอร์นะคะ วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปฝากพี่กด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.